สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติจะมารีวิวเป็นตลับพระขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมพิมพ์ใหญ่นั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นานๆจะเข้ามาทีนะคะ ใบนี้เนี่ยก็มีพี่แบ่งปันให้นะคะ แล้วส่งไปรษณีย์มานะคะ ต้องขอบคุณพี่ท่านนี้มากๆเลยนะคะ ก็มาชมกันเลยดีกว่านะคะ เข้าทรงสวยเลยนะคะ ก็ใส่เป็นรองยางขึ้นหน้าพลาสติกก็ได้นะคะนี่ยกซุ้มด้านบนไม่ได้โอ่อ่าไม่ได้ใหญ่มากนักนะคะ เนื่องจากตลับเนี่ยก็ใหญ่อยู่แล้วนะคะ ขนาดซุ้มก็มีไว้เหมือนเรียกว่าเล็กๆหน่อยนะคะ จะได้ไม่ดูแบบเวอร์เกินไปนะคะ นี่สวยงาม แกะลายต่างๆ สภาพของใบนี้ก็ยังดีอยู่เลยนะคะ แล้วก็เป็นยกซุ้มบนล่างนะคะ นี่ค่ะ ชืบ สวยงาม แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็ปิดสนิทดีนะคะ แกะลายแบบนี้นะคะ เป็นเส้นต่อกันเลยยาวๆนะคะ ตลับเนี่ยก็จะใบค่อนข้างใหญ่นะคะ นี่ แกะลาย ชืบ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง โอ้ห่วงน้อง อีกด้านหนึ่งก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แล้วก็ ปิดสนิทแล้วแกะลายเดียวกันกับด้านที่แล้วเลยค่ะ ด้านล่างของตลับนะคะ เดือยต่างๆอยู่ครบนะคะ สภาพดี use very like new อีกแล้วนะคะใบนี้ สวยงาม แล้วด้านบนเดี๋ยวชมห่วงกันนะคะ นี่เป็นห่วงของตลับนะคะ ก็ โอเค สภาพใช้ได้นะคะ รอยบิดต่างๆก็มีนิดนึงนะคะ ตามภาษาของตลับทองมือสองนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังของตลับก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ แกะลายทั่วไปนะคะ ชืบ แกะลายตามประสาของตลับ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดชมด้านในกันดีกว่านะคะ ว่าด้านในเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็นี่ค่ะ ไม่หลวมนะคะ บานพับต่างๆใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็เป็นรูปทรงของตลับขุนแผนพิมพ์ใหญ่เลยนั่นเองนะคะ ก็ใส่ได้สวยนะคะ ถ้าท่านไหนชอบเนี่ยก็จะประหยัดค่าแรงค่าซีไปได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ขนาดนะคะของด้านในของใบนี้นะคะ ความกว้างตรงกลางนะคะ จะอยู่ที่ 3.4 เซนนั่นเองนะคะ ส่วนความสูงของด้านในนะคะ จะอยู่ที่5 เซนนะคะ อยู่ที่ 5 เซนนั่นเองนะคะ เราก็ปิดสนิทดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาวัดขนาดด้านนอกกันนะคะ ขนาดตรงที่หน้าจอนะคะ ความกว้างตรงหน้าจอตรงกลางนะคะ ก็จะอยู่ที่ 2.9 เซนนะคะ ส่วนความสูงนะคะ ก็จะอยู่ที่ 4.4 เซนนั่นเองค่ะ แล้วก็ใบนี้นะคะ น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ 20.89 กรัมนะคะ ก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะคะ ก็หนักกำลังดีนะคะ ก็เผื่อท่านไหนตามหาอยู่นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามได้ทาง LINE @TK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยค่ะ หรือว่าท่านไหนนะคะ อยากแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ร้านชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานติดกับลิฟต์ตัวกลางค่ะ หรือจะมาเรียกว่ามาลองตลับก็ได้นะคะ มาลองตลับมาพูดคุยกันนะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ